สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ เป็นชุดสรุปนะครับ แอดสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ แอดสรุปให้นะครับ เข้าเฉพาะเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งหลักเจ็ดนะครับ หลักเจ็ดไม่มี เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดนะครับจะตัดให้ งวดนี้เรามาตามกันต่อนะครับ งวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ชุดสรุปแอดก็จะสรุปจากชุด ยี่สิบสี่ ประตูนะครับ ที่แอดลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมด้วยแนวทางเลขฝันนะครับ นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยจุดสรุปนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ เด่นของหลักสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่ไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวเด่นหลักสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นหลักศูนย์นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ผ่อนคลายอารมณ์ ตัวเด่นหลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นหลักเจ็ดนะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จะตัดให้ เก้า ชุดนะครับ ตัวเด่นก็จะมีของหลักสี่ หลักศูนย์ หลักเจ็ดนะครับ เก้า ชุด ต่อไปก็จะเป็นแนวทางเลขฝันนะครับ แนวทางเลขฝัน แอดฝันได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นำเอาแนวทางเลขฝันมาแบ่งปันท่านผู้ชมทั้งและท่านผู้ติดตามนะครับ แอดฝันเห็นไฟไหม้นะครับ ตัวเลขก็จะดูจากหนังสือ ฝันพยากรณ์นะครับก็จะมีตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะมีเลข สี่ศูนย์สี่สี่นะครับ สามตัวก็จะมีสี่ศูนย์สี่ นะครับ แนวทางเลขฝันก็จะดูจากหนังสือฝันพยากรณ์ ฝันเห็นไฟนะครับ ตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับก็จะมีศูนย์สี่ สี่สี่ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพิจารณาเลือกนำไปใช้ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ